คนไัยคุณภาษีรัตนต์ไตนอนนมัสก,การพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจริญสุขเจริญพรมายังออกตอนยันโยมมื้อนี้มาเพาะกับพระคิดือเนาะเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้กะสิมาเล่านิทานสู่ทุกคนฟังเนาะอ่าต่อไปกะเส้นฟังนิทานได้เลยเนาะนิทานเรื่อง ความอดทนเนาะแต่กี่แต่ก่อนยังมีสามอายน้องเป็นชาวนาถูกจนอยู่นาพ่อแมีทีฒ่าแกแล้วอยู่มาเมื่อหนึ่งพ่อแม่เจ็บป่วยด้วยโรคซาราจึงได้เอินลูกมาหาสัง่งสอนว่าลูกเอ้ยเมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วให้ลูกหักแพงกันไวเหตุอันใดให้มีความสามคีเก่าอดเก่าเหยื่อหักสิได้ถอนคำ เมื่อพ่อแม่จากไปแล้วทั้งสามคนก็ได้ซืบต่อทำมากินโดยความอดทนมีเมื่อหนึ่งเขาทั้งสามไปหาป่าอยู่น้องที่มีปลาลายที่สุดเศร้าบานไผยๆัยก็อผูว่าปลาอยู่น้องนี้บอสมาถเอาขข้นมากินได้บอว่าจะตึกเบ็ดวานเหแสมองปลามันก็ยังบอ่อถึกจากโต แล้วสามายน้องก็ได้ปรึกษากันวา่าเฮาต้องเหตุให้นำในน้องนี่แหงด้วยวิธีสะเอานำออกจะดีบอผู้เป็นอายกกเสนอขึ้นส่วนน้องชา้ลาก็วา่ามีแต่เฮาซา้มคนนีย่านนำบ่แหงตีบอถ้าแหงก็ต้องร้ายมือแมนบ่ไอ ส่วนในก้างก็เเบาขึ้นว่าพ่อแม่สังสอนว่าเก่าอดเก่าเหนื่อหากสิได้ทอนคำพวกเฮ้าต้องอดทอนนอแล้วทั้งสามก็ตกลงสะนองปาได้ล้ายมือผ่านไปนำนาใน้องก็ยังบบ่แหงเขาอิดเมื่อยหลายแต่เขาก็อดทอนและเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่านนำ ไก่จะแหงแล้วเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเมื่อพญาป้าได้ยินว่านำไก่จะแหงแล้วก็หอนใจจึงออกมาขอหองทั้งสามไอหนองวา่าคอยขอแหลกเปวียนด้วยคำสองหเพื่อให้พวกเจ้ายุดเศร้าสะนำในน้องหนีสิได้บ่ตกลงบอทั้งสามไอหนองก็แปลกใจป้าเวาได ผู้อโก๊กกัววา,วาย่างบบท่านตกลงเพราะยังบบเห็นห้คำพญาป้าวาวาให้คำยู่บอลเจ้ายืนห้อยอยู่หันดีเมื่อซ้ำไอนองไขเบึงห้และเห็นคำเต็มอยู่ทางในจึงได้ตกลงกับพญาป้ายุดเซาสะนำในนองแห่งนั้น เมื่อสามหม่หนองได้ค่าแล้วก็มีความกังวลย่านคนมาหลักทั้งย่านเจ้าหน่ายมาหีบเอาเป็นของหลวงไอก้กกจึงได้เตือนพวกหนองวา่าต่อไปนี่ไพ่าถามก็ตามให้พวงเฮ้าว่าวา่าให้ประเดกเดอจากนั้นเขาก็หามเอาให้ค่าเขาในเมืองเผื่อขายเอาเงินมาใสา่ใจในระหว่างทางมีคนเอินถามวา่า หาภัยยังมากคือนักแท้สามไอหน่องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าหามไหประเด็กไปขายในเมืองการเดินทางเขาในเมืองพอเมื่อยต้องการพักผ่อนเอาแหง้งเขาจึงไปส่งหาบอนพักแฮมคืนถามเพื่อนลังใดก็วเพื่อนคอยโ่มีบอนพักบางคนก็ว เพื่อนคอยมีลูกหน่อยมันมักไห้กลางคืนท้ายบ้านก็สี่หาไปพักเคลื่อนเศรษฐีสองพัวเมียซึ่งโบมีลูกพวกเขาจึงได้ไปพักอยู่เพื่อนเศรษฐีส่วนเศรษฐีก็ตอนหับขับซูและทักทายว่าพวกเจ้าจะไปขายยังในเมืองพุ้นทั้งสามไอหน่องก็ตอบว่า จะไปขายปลาแดกเมียเศรษฐีมีความสงสัยในไป้ปลาแดกเป็นอยังปลาแดกธรรมดาคืนอนักแท้เวลานอนพวกเขายัางต่างไป้ปลาแดกไหวทางกลางในตอนกลางคืนเด็กสงัดเมียเศรษฐีบอากับผัววา่า ่อยมีความสงสัยโบแมนไฮประเดกดอกเฮาพากันไปไขเบิงบอ่อนาะผู้เป็นผัววว้า,วาจะเป็นไฮคัมก็ตามเฮาก็หางมี่จนเป็นเศรษฐีแล้วอยากได้ยังอีกบ่ต่องไขเบิงดอกย่านเป็นโทษายเมียเทียงขืนวา่าคอยสิไปลักไขเบิงทาแมนคำขคอยจะเอาประเดกเงัดใส่ไผจะฮู้ ม่นแต่เขาเองก็ยังบวก่ว่า,วาห้ประเดกอันเดีส่วนพวก็ว,ว่าตามใจโทษอยู่กับผูทํำกำอยู่กับผูเฮ็ดแล้วเมียเศรษฐีก็ไปลักไข่เบิงโทษคำแต่เถะเมียเศรษฐีได้ลักเอาคำไปไหวแล้วเอาประเด็กยัดใส่ห้แทนตื่นเส้ามาทั้งสามไอ้นองเกี่ยมออกเดินทางต่อแต่ห้คำกลายเป็นห้ประเดกเบาวงง ทั้งสามตกใจและหงไห้ขึ้นวา่าเศรษฐีหลักเอาคำอยู่ในไหเขาไปพอเอาขึ้นแนวใดก็บ่ได้เมื่อเศรษฐีวา่าบ่เคยรักพวกเขาก็ห้องถูกไปหาเจ้าเมืองทานเจ้าเมืองจึงได้เอิญมาสักถามว่าพวกเจ้าเศร้าหาเศร้าหน้าธรรมดาจะเอาคำมาแต่ใสสองหายผลต่างหาเหลืองใสเศรษฐีบ่มีไผ เป็นสักีพยานว่าหามห้ค้ามามีแต่หประแดกแมนบอทั้งสามไอหนอกก็ว่าตามความจริงทั้งมดให้เจ้าเมืองฟังแต่เจ้าเมืองบอเสือเอิญเษตีสองพัวเมียมาถามเอาความจริงแต่สองพ่เมียเ,เศรษฐีก่อปฏิเสธว่าบอเคยเห็นคำเห็นแต่หประแดกเจ้าเมืองเอิญเอาเศ้าบานมาถามพวก เจ้าเคยเห็นคําอยู่ในยูไฮนีบอพวกเจ้าเคยเห็นคําอยู่ไฮนีบอชาวบ้านก็ว่าบบเคยเห็นแล้วเจ้าเมืองก็ถามต่อว่าทาประเด็กเต็มสองไฮนี่แมนไพจะถือได่จังไฮชาวบ้านก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าขน่อยถือได่ผู้เดียวหอดซีไฮพูดแล้ว แ้เจ้าเมืองก่อหายกาการคืนว่าพวกเจ้าสามไอน้อ,นองและเศรษฐีสองพเมียตั้งหาเหลืองเทียงกันอยากล่องดีทานเจ้าเมืองสันบบแบบนี้ต้องลงโทษเพื่อให้เคดลาบมืออื่นตอนแดดแดดหอนหอนให้สามอายน,อาอน,น้องหามกองเพนแลนออมหองการเจ้าเมืองให้ได้สามหอกส่วนเศรษฐี สองพวเมียให้หามกองเพนย,ย่างอ่อมหองการเจ้าเมืองให้ได้ซามหอบทาบอดังนั่นทั้งมดจะถือคุมครังเมื่อถึงเวลาซ้ำไอน้องแต่หามกองเพลนถามกลางแดดหอนหอนเวลาหามอยู่นั่นน้องไช้าลา่อจมให้อายวานี่แหละคือการตัวบอดีเลยให้คำแต่ๆผผัดให้วา ห้ประเดกถ้าคนตื่นหูน้าคํามีอยู่ห้ก็คงได้ขึ้นส่วนไอ้โกกกว่าวา้าความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตายบ่มีไัฮหูผ้าดินยังเป็นพิญนาห้ส่วนออ้กลางก็ดวา้าพ่อแม่เคยบ่ว้าเกาอดกเกาเหน้ยนหากสิได้ถอนคำเมื่ออามกองเพลนได้ซามหอบแล้วเจ้านาทีก็ ให้สองพัวเมียเศรษฐีหามต่อเวลาหามอยู่นั่นภายผัวก็จมให้เมียว่าจังแมนเจ้ามาได่เป็นเศรษฐีแท้แยังไปเอาคำเขาอีกเสียเอาไหว้ให้ไพยหลูกก็วมีน้ำเพิน้นคอยบ่เคยถูกปณานนีจักเทือ่อส่วนเมียก็เถียงมั่นบ่ตายดอกนะหามกองเพลนละละถ้าเทียบใส่คำที่เฮาได้สองห้ หาม,มนเหม่อก็ยังคุมคายอยู่หัวก็อวอีกว่าคอยคิดว่าโทษอยู่กับผู้ทำกรรม,กมอยู่กับผู้เหตุอันนี้มาให้คอยลำบากกกรรมนาแทเนอเมื่อพวอเมียเสรษฐีหามกองเพลนครบซ้ำหอบแล้วทานเจ้าเมืองก็เกิดมดทุกคนมาออมทีกองเพลนแล้วให้ทานเลขาเอามีดแหกหนากองเพลนออกมา ให้เราความจริงทั้งหมดที่พวกเกี่ยวได้จมและเว่าในเวลาหามกองเพนนันเพราะว่าอยู่ในกองนั้นมีคนคอยบันทึกความเวบาเมื่อความจริงถือเปิดเผยแบบแหกนากองเมียเสียทียอมสารภาพได้รักคำสามไอหน่องหนี่แทะขอหับพิสอบทุกอย่าง ทรงค้ำคืนให้สามไอโนงเสียขาปับไม้เหเจะเมืองเป็นจะได้หลังจากฟังในท่านเรื่องนี้จบแล้วเนาะนท่านเรื่องนี้ก็สอนในหูว่าบ่วเฮาเสดนาทีไดเวียกงานไดก็ตามเนาะขาเฮามีความอดทนพักเพียรเนาะในนาทีที่เฮาเหตเนาะมันกะสี่สำเร็จความอดทนพักเพียรในวิชาสีที่ดีงามเป็นทางมาแห่งความสำเร็จเนาะนี่เพิ่นว่า เฮ้าบวา่ว่าเา้าเช็ดนาทีได้เนาะบวา่ว่าสิวการเฮียนเวียกงานเนาะมีนาทีการงานเนาะเอตหยังก็ตามเฮาก็ต้องเห็ดด้วยความวดทนภาาเพียนเนาะแล้วพ้นสำเร็จมันสิตาตม,มาเนาะขอจบสำนีนเนาะ